ามในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกหรือหรือดีหนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ดี ผู้ดูแลสนามก็ดีเนี่ยอำนาจหน้าที่อยู่อยู่อย่างไรต้องขีดไว้ชัดเจน แต่แน่ๆ ไปไม่ถึงการจับกุม ไปไม่ถึงการ ไปกระทำต่อตัวแฟนบอลเหล่านั้น ไปไม่ถึงการที่จะเอากุญแจมือไปใส่ ไปไม่ถึงตรงนั้นแน่ หน้าที่คือ เมื่อมีเหตุเกิดก็แจ้ง หรือแพ็คเอาไว้ไม่ให้มีการปะทะ แต่ก่อนแต่ทุกสนามจะมีเจ้าที่ตำรวจทุกๆสนามอยู่แล้วอย่างน้อยทุกสนามตอนนี้เป็นร้อยคนแน่นอนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ นำเรียนฝากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยคงจะต้องเป็นเรื่องการแก้ไขต่อไป การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุณขณะนี้ณจากรายงานที่รับมาเนี่ย เรามองประเด็นเดียวคือ เจ้าหน้าที่ความรักษาความปลอดภัยของทุกสนาม จะต้องมีขอบเขตอำนาจที่ชัดเจน ต้องมอบหมายให้เขาทำอะไรบ้างชัดเจน อย่าให้เขาทำเกินขอบอำนาจ หรือเกินขอบเขตที่เราวางไว้ มันจะอาจนำไปสู่การปะทะ และเป็นชนวนที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผ่านมา ผมอยากจะกราบเรียนว่า ในฐานะที่ผมเป็นประธานฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ต้องเรียนนะฮะว่า เมื่อมีปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆในเรื่องฟุตบอล การแข่งขันก็ดี แฟนบอลก็ดีปัญหาต่างๆในเรื่องฟุตบอลเนี่ย เรียนว่า เราจะให้ความยุติธรรม ทุกๆสโมสรเท่ากัน ในกรณีที่ร้องเรียนเข้ามาหรือว่ามีเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ย เราจะดำเนินกระบวนการอย่างเสมอภาค และเอาความยุติธรรมมาตั้งไว้เพราะท่านคือองค์ประกอบสำคัญสโมสร ท่านคือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ฟุตบอลมันโตมาวันนี้ได้ เพราะท่านต้องลงทุนท่านต้องพัฒนาการท่านต้องพัฒนาแฟนบอลท่านต้องพัฒนาฟุตบอลทุกอย่างเนี่ยฉะนั้นท่านมาติดเรื่องที่ไม่ได้รับความยุติธรรมท่านอย่ากังวลนะฮะผมเรียนว่าทุกอย่างที่มาอยู่ในคณะกรรมการของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยและ ที พี แอล เนี่ยเราจะเอาความยุติธรรมมาตั้งบนโต๊ะหมดเลยนะครับเพื่อจะให้ทุกๆสโมสรเป็นพันธมิตรต่อกันเพื่อทำฟุตบอลเนี่ยให้ไทยเนี่ยก้าวไปข้างหน้าไปสู่ระดับโลกให้ได้นะครับผมขอยืนยันครับ
ครับจากมุมมองถือว่าชัดเจนแล้วก็มีอีกหนึ่งมุมให้ฉุกคิดก็คือขอบเขตหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ครับ อืม
ซึ่งของสุพรรณเนี่ยเป็นอพปรที่ไปล็อกกุญแจมือแต่กุญแจมือให้กับแฟนบอลก็เลยกลายว่าเออเราเราลองคิดว่าอำนาจหน้าที่สนามถ้าถ้าไม่ใช่ตำรวจทำได้ไหม
ครับ อ่า อืมอันนี้สำคัญเราเห็นด้วยกับคุณนรินทร์พงศ์
ครับ ครับ
นะครับว่า ที พี แอล เองต้องกำหนดบทบาทของการ์ด
ครับ
เจ้าหน้าที่สนามที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเนี่ยว่ามีขอบเขตแค่ไหนเพียงใด
ใช่ อืม
ระดับใดแล้วต้องถอยถอยแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปแทน
ครับ ครับใช่
คราวนี้ใช้กฎหมาย นะครับเข้าไปบังคับใช้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ล็อกกุญแจมือมีสิทธิ์ยิงปืน
อ่า ถูกต้อง
ในกรณีจวนตัว
อย่างนี้จะจะแสดงว่าแฟนบอลจะได้รับรู้เขาจะได้จะได้หยุดแล้วก็ไม่ไม่มีการหึ่มรวมตัวกัน
อ่า จะได้รับรู้ ชัดเจนไป
ครับอีกอีกกรณีคือการการทำร้ายใครก็ตามในสนามบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อย
นะครับ ถูก
อาทิตย์แล้วเมืองทองท่าเรือตีกันอ่ะผมขอพูดสักหน่อยคือ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเราเห็นคนในคลิปอาจจะชัดเจนนะต่อยตีกันแต่สุดท้ายไม่มีไม่มีการประกาศเป็นข่าวว่าว่าใครเป็นคนก่อเหตุคนไหนที่เห็นผมว่าถ้าจับมาแล้วลงโทษผมว่ามันจะจบ
ครับ ก็เคสนี้ให้เป็นตัวอย่างไว้แล้วกันว่าใครที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
นะครับเป็นคดีอาญาเนี่ยขอให้ติดตามข่าวการดำเนินคดีให้มันถึงที่สุด
ครับ
ว่ามีการจับกุมจริงไหมนะครับแล้วก็เมื่อจับกุมไปแล้วยังไงลงโทษกฎหมายบ้านเมืองไปถึงไหนยังไง
ครับ
บางทีที่ผ่านๆมาเหตุการณ์ความรุนแรงเราขาดการติดตามข่าวพวกนี้เราตีเสร็จก็ตีเสร็จก็ช่วงนั้นมันเหมือนพลุอะสักพักนึงก็ว่าหายไปแล้วก็ลืมติดตามว่าคดีเนี้ยมันไปถึงไหน
อืม อ่า ครับ อืม
นะครับคราวนี้ลองดูซิว่าลองติดตามดูซิว่าคนเนี้ยใน A ใน B ใน C ที่ก่อเรื่องเนี่ย
ครับ
โดนคดี ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไปถึงไหน
ครับเขาบอกว่ามีการออกหมายจับกันด้วยนะครับเรียกเข้าไปสอบสวนเดี๋ยวติดตามดูนะครับจากเหตุการณ์ระหว่างมีต่อยอดว่าจะออกหมายจับแล้วสำหรับแฟนบอลที่ก่อเหตุครับนี่คือทั้งหมดนะครับของประเด็นที่พูดคุยกันในวันนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันนะครับแล้วก็ลาพี่บีไปด้วยในช่วงทีเด็ดข้างสนามนะครับเป็นเรื่องราวของเมืองทองแหละมาฝากกันว่าเป็นเรื่องราวอะไร
นะครับ อ่าเนี่ย ครับ ครับ ครับ
ของอร่อยหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็ว่ากันไป
อ่าวันนี้พูดเรื่องเครียดมาเยอะ
ใช่
คลายเครียด
ทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับขอบคุณพี่บีด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าติดตาม
นะครับ ครับผม